ท่านผู้ชมคะสองข้างทางหลวงวันนี้เรามีสาระน่ารู้เกี่ยวกับระบบสัญญาณไฟจราจรมาฝากค่ะ สำหรับสัญญาณไฟจราจรนั้นเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ควบคุมการจราจรที่ใช้ในการควบคุมการจราจรบริเวณทางแยกช่วยในการกำหนดลำดับการเคลื่อนตัวของยานพาหนะ ซึ่งปัจจัยหลักในการพิจารณาติดตั้งสัญญาณไฟจราจรบนทางหลวงจะขึ้นอยู่กับปริมาณจราจรจำนวนคนข้ามถนนและจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น สัญญาณไฟจราจรที่ใช้งานของกรมทางหลวงในปัจจุบันมีใช้กันสองระบบคือระบบที่มีการติดตั้งเวลาอัตโนมัติสำหรับจังหวะสัญญาณไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงของแต่ละช่วงเวลาไว้คงที่ไม่ว่าปริมาณจราจรจะมากหรือน้อยเพียงใด และระบบที่มีการจัดจังหวะสัญญาณไฟตามปริมาณการจราจรที่เป็นจริงในขณะนั้น ข้อดีของการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรได้แก่ช่วยในการจัดลำดับการเคลื่อนที่ของการจราจรช่วยเพิ่มความจุของทางแยกถ้ามีการวางรูปแบบทางแยกที่เหมาะสมและมีการควบคุมที่ดี ช่วยลดความถี่ของอุบัติเหตุและลดความรุนแรงของอุบัติเหตุเมื่อมีการชน ช่วยให้มีการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องของการจราจรถ้ามีการประสานสัญญาณไฟจราจรของทางแยกต่างๆอย่างเหมาะสม และเป็นการหยุดกระแสจราจรที่มีปริมาณมากเพื่อให้กระแสจราจรในทิศทางอื่นหรือคนเดินเท้าสามารถข้ามได้ และนี่คือสาระน่ารู้เกี่ยวกับระบบสัญญาณไฟจราจรบนทางหลวงที่กรมทางหลวงนำมาฝากค่ะ
ทางหลวงทั่วไทย ปลอด